มาทุกคน วันนี้เราจะมากินนะครับผมแล้วก็มี น้องนะครับรับเสื้อมาประมาณ 1 2 3 4 5 6 2 คนนะครับผม บ่ตายบ่เมียเฮ็ดบ่ตายบ่
เปิดประตูไว้สตาร์ทรถ
อาเทียได้ผัวใหม่กินโทโร่
นั่น เป็นไง คนฮักเมียเขาต้องตักจังซี่ นี่ นี่ บอ
<laughs>
นี่ นี่ล่ะคนฮักอ่ะ
จ้ะ
นี่
ถือไฟ
นี่
ว้าใครเป็นรวย
โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกพี่น้องทุกคนนะครับกับบทนี้บทเดตะปะตะปะตะเยตะปะตะเยเท เฮ้ยบอแมนครับผม อันนี้เป็นฟักทองไหเตานะครับคือมือนี้นะครับผมกับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับสันขวานยักษ์ครับผมอยู่ในครัวคือเก่านะครับมือนี้ผมก็เมาเหล้าขาวพี่น้องบ่มีอย่างมากไม่เมาเหล้าขาว แต่ว่ามือนี้เมียเฮ็ดเมนูหยังให้กินก่อน ฮะ
เปิดตู้เย็นเนี่ย
เมียเฮ็ดเมนูหยังก่อน
เปิด
เปิดมันก็หลายโพดเนาะจักอีหยังแน่ไหม
หาปัจจุบัน หาดูเอาเฮ็ดหยัง
เนื้อ
บ่แมน
ข้าวเหนียวมูน
บ่แมน
โยเกิร์ต
โอ้ย
อกไก่ผัก ยาคู่ อันนี้อาหารหนู อ๋อเมียปอกเมียกินบ่
บ่แมนโอ้ย
ฮะ เอากระบอกไหม
นั่นอยู่หลังถ้วยสีชมพูนะ
อยู่หลังถ้วยสีชมพูอันนี้คืออย่างนี้น้ำเนี่ย
เอาถ้วยออกมา
อันนี้น้ำอย่างนี้
สดเบิ้ง สดเบิ้งดู
โอ้ยโมแมนแล้ว ไข่ขาวจน นี่บอกแม่นบ่ ว้าถั่ว อันนี้แซ่ตั้งแต่เมื่อใดที่รัก
3 มื้อ
แซ่3 มื้อ
แมน
แม่งไข่บ่บูดหรอติอันนี้คือไข่หยังเขาเรียกว่าไข่ดองน้ำปลาบ่ บอกวัตถุดิบก่อน
เปิดออกมา เป็นกินยังไง
ดังบ่ได้กินสงสัยเป็นโควิด
โอ้ยเอาไป เออตรงไฟละ
มีกินน้ำปลา
อยู่กันแล้วอยู่กันแล้ว
กินน้ำปลากระเทียมพริกไทยพริกไทยบ่มี
บ่มี
อ่ะบอกวัตถุดิบน้องๆใส่อย่างแน่
แยกไข่ขาวจากไข่แดง
แยกไข่ขาวออกจากไข่แดงนะครับ
ใช้แต่ไข่แดง
ใช้แต่ไข่แดง
ใช่
ไม่ละกะ
ก็ทำ น้ำปลาดองคือ น้ำปลา1 ถ้วย
น้ำปลา1 ถ้วย
น้ำเปล่า1 ถ้วยครึ่ง
น้ำเปล่า1 ถ้วยครึ่ง
น้ำตาล7 ช้อนโต๊ะ
น้ำตาล7 ช้อนโต๊ะ
แค่นั้นตั้งไฟ
แค่นั้นดองเราตั้งไฟให้น้ำมันร้อน
ใช่
แล้วก็รอให้น้ำมันเย็นน้ำราดน้ำมันเย็นปุ๊บกับปอกไข่ราดลงไป
ใช่ ใช่เอามาดอง
ดองไว้ 1 มื้อ
ใช่แล้ว
แม่นบ่
แม่น
ถามว่ามันจะแซ่บบ่บ่เคยกินจักเที่ยบอกเลยว่าบ่เคยกินจักเที่ย
ใส่เบิ้งในเปียงเออ
ไข่ดองน้ำปลาเนี่ยบ่เคยกินจักเที่ยเด้ บ่เคยกินเลย บ่รู้ว่ามันจะแซ่บบ่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้
เขาบอกว่ามันจะเหมือนไอ้นี่ ปูไข่ดอง
ปูไข่ดองปูไข่ดองเขาก็บ่เคยกินอีกเขาก็บ้านนอก
เออ
แต่บ่รู้เขา
เขาห้อนบ่ ตักลึกๆตักลึกๆ โอ้ย
การตักเขาเนี่ยเขาบอกว่าบ่ให้ตักเลิกเนี่ย มันสิเจาะพ่อแม่ แม่นบ่เจาะหัวใจพ่อแม่ มาทุกคน วันนี้เราจะมากินนะครับผมแล้วก็มี น้องนะครับรับเสื้อมาประมาณ1 2 3 4 5 6 2คนนะครับผม
เอาคู่ละช้อนก็ได้คู่ละขั้น
อ่ะ นี่ มาพี่น้อง
ไปนั่งกินน้ำกัน
ไปนั่งกินด้วยกันมาเบิ่งด้วยว่ามันจะแซ่บขนาดไหนวะ มาพี่น้องมื้อนี้เฮากับมาล่องกับมีอยู่กับน้องเอ็มนะครับชามชาแนลแล้วก็น้องมาร์คนะครับผมปีหน้ามาร์ค
สวัสดีครับ
มื้อนี้อ้ายสิพามากินลาบงัวน้องเอ้ย
โอ้ยบ่แม่นแล้วบ่แม่นบ่แม่น
นี่ลาบงัวสดๆเบิ่งดูนี่พี่เต๋าเฮ็ดให้อ้ายกินมื้อนี้เบิ่งมาเบิ่งว่ามันสิแซ่บขนาดไหน
เว้ย
เอาเลยไอ้
เอาคนละหน่วยที่ละมึงกัดถ้าตายก็ตายพร้อมกันเนี่ย
อืม
บ่เคยกินเลยนี่
อ้ายบอกเลยว่าอ้ายบ่เคยกินจักเดียวอีหลี ไม่
อายา
แบบนี้
สิบ่ข้าวไว้
ยังวะ
ข้าวบ่เอากินมันก่อน
เขาบอกว่าใส่เขาอ่อนๆเจาะเฮ้ยไข่แดงมันกระบอกนี่เดี๋ยวมันแข็งตัว
ลองก่อนเลยไอ้
ลองดู ตายบ่กู บ่ตายบ่เมียเฮ็ดบ่ตายบ่
บ่
เปิดประตูไว้ได้สตาร์ทรถ
ถ้าเทียได้ผัวใหม่กินโทร
นั่น
อือหือ
เป็นไง
แซ่บ
เอามา
แซ่บดี
ลองมาดู
แซ่บดี เป็นคือจังไข่เข้มดองอ่ะ
ก็เอาพริกน้ำเน่
เออเอาพริกเอากระเทียมใส่ไปนำ
โอ้ย เอาพริกกระเทียมบ่โอเค
น้ำปลามันเข้ม
เอาอีกละ
ตัก
คักเดียว
ไข่หมดก่อนเอาน้ำหิ
โอ้ยมึงไปจ่อไข่มันแตกอะตักหน่วยเดียวกับพ่อละมั้ง
เอาหินน้ำออกหินน้ำออก
เออ
เอาเฮียนะมาวะโอเคเอา
มัน
มันเข้มดิ
น้ำปลาด้วยนะมันว่าแม่นน้ำเชื่อม
บ่เข้มปานใดดอกอืม
มา
ต้องปิดตะมากต้องเบิดหน่วยเลย
เป็นตาแซ่บแท้
มันก็แซ่บอยู่เดียว
นี่
ได้อยู่
เขาบ่ได้ดองเค็มเขาใส่น้ำตาลแบบมันกลมกล่อม
แต่ก็เข้มอยู่
อืม
อืม อืมอืม
เยี่ยม แซ่บเอ็มลองเบิ่ง
โอ้
โอ้
ไอ้ว่าต้องใส่กระเทียมกับพริกน้ำ
แน่นอน ตายแล้ว
เอาตาเย็บตาก่อนเร็วๆ
ยังไง
ใส่พริกน้ำเตี๋ยพี่เต๋า
เดี๋ยวให้ข่าวถาก่อนแม่นสิกระเทียม
มันแซ่บแหมมันถาบ่ได้
นี่
อืม
เราก็วางลงปึ๊บแล้วก็ตักเข้า ปั๊บ
ก็แซ่บไปเยอะ
อืม
เป็นไง
แซ่บๆไปเลย
แซ่บดิ
คืออย่างกว่า ปูไข่ดองว่าที่เขาว่า
เออ บ่เคยกินปูไข่ดองใช่เนี่ยใส่กระเทียมหอมกระเทียมท่วนมือแรงบอกเลยว่าดอกนี้เด้อถ้ากินเข้าไปในเมียบ่ได้รับบ่ได้นอน
ใส่ก่อนด้วย
เป็นหยัง
โอ้ขึ้นคักขึ้นบักคักขึ้นเนี่ย
มันเป็นเขาห้องน้ำ
แซ่บบอกมากแซ่บเลยอ่ะ
เอาต้องให้แม่บ้านมาชิมน้ำเดี๋ยวนี้
โอ้แซ่บเลยเนาะ
มาแม่บ้านมา ไปก็ให้ไป ไปก็ให้ไปน้ำกันเลยนะ น้องปอสต็อปไม่ก่อนเลย
มาป้อนเมียดิ มาฆ่านี่แซ่บบ่ป้อนเมียได้ปะเมียเอาปอนมา
มา
กิน มาแค่เมียเร็ว
เสียแม่บ้านซิมมึงสภาพแม่บ้าน
โอ้ยอย่ามายุ่งวุ่นวาย
เอามันก่อน
อุ้ยเอา
เอาคลิปไอคลิปบอแล้วโอ้ย เอากินเอากระเทียมแท้น้ำ
บัวพอกินกระเทียมปากเหม็น
เอาเขียวบ่แปลกเออ
บ่แปลงฟันบ่ ป่ะ
สงสัย
เป็นคนเกิดวันอังคาร
ทักเขา
เกี่ยวอย่างวะ
เขียวเหลือง
เว้ยเขียวเหลือบทอง
ไปไหน
แม่หมดดิ
ที่เห็นหน้ายังสั้น
มันเป็นเยอะๆนะ
ก็บ่ลินนะหินน้ำออกนะ
แต่มันก็แสบอยู่
เบื้อง
เอากินให้หมดดิโอมึงจะทอนทำไมเนี่ย
เออ
เอาเสียบสันเสียบ
ต้องเอาแสบ
นี่
มันแสบอยู่ดิ
คนฮักเมียเขาต้องตักจังซี่นี่ นี่
เดี๋ยวตักเองดีกว่า
บอ นี่ นี่ล่ะคนฮักอ่ะนี่
จ้ะ เออถือไฟ
นี่
ก็สิหักแห้งเนาะ
โอ้
มีเมียผู้เดียวเองสินะหักหลาย
ไม่รู้
เป็นไง
เออนี่
ไป
ทั้งพริกทั้งกระเทียม
ว้าใครเป็นรวย
แซ่บปะ
เขาว่าคือปูไข่ดองวะเตี้ยสิว่าซื้อกิน
บ่ได้ซื้อเฮ็ดเอา
ไหน พยัก
แซ่บ
บ่คำว่าปูไข่
หน้าคือ
อูมามิ
ดองไหม
แซ่บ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 อีหลีแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอยู่คันผัวบ่ตักน้ำปลาใส่หลาย
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
มา
แซ่บแซ่บ
ไปที่นี่ตากล้องบอตากล้องบอเทียบจังไหนบ้าจ้าบ้าจ้า
บัว บัว
เบิ้งหน้าดูเปียง
เอานี่ละนี่ละนาสดนี่ละน้องออยร้อยจุบ
โอ้ย เอามันก็ตอนไงแท้
เอาเขาก็ทำนี่เบิด
อ่ะอ้ำเลย
ป้า
เทียนี่เทียนี่
ไงก็ดีกว่า
เอา
เอา มาปิดไฟกัน
บ่เซียนเลยว่ะคนถือ
กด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 
ปากรถ
บ่เซียนเลยว่ะ
โอ้ยบังเลือกทีมงานถือไฟ แซ่บปะ
สีส้มสีส้ม
สีเหลืองนี่ล่ะ
แบบ
แซ่บเลยนะ
เอาบ่แม่นสีนี่ล่ะสีขาว
แซ่บ
ไอ้สีขาวอีกอันนึง
ที่ครับบอก
เออ
เออ
เถียง
โอเค
ไม่ใช่อันนี้เออนี่แหละ
เอาติ
อร่อย
เอาไหมดูเอาไหม
มึงทีมงานมึงดูมึงใส่เสื้อกับใส่เสื้อขาดว่าถือไฟเออเข่าอะไรล่ะทีมงานถือไฟ
สุดยอด
สร้างไฟ
อันนี้ไพ่ยีจัดการเหลือ3หน่วย
น้องบิวซิซิมว่าหันผัวตักน้ำปลาใส่หลาย
ฟ้าซาลิน ใส่มาซิมนั่นจะข้ามมึงดู
เอาถือ
มา
ขอชิมดู
ไป
ปอคันปอกินเราปอต้อง
คือบ่อมนิ้วโลดปะ
เอาลิ้นเกลียไข่ให้มันทั่วปาก
เออ
มันสิลดความเข้ม
เอาตรงๆเลยก็คือว่าเวลาเฮ็ดคลิปเนี่ยนะน้องๆผู้ชมทางบ้านนะมันถ้าแตกบ่ได้ก็ต้องบอกว่าแสบเข้าใจว่า อันนี้ก็คือความจริง
บอกว่าตัวเขาที่บอกว่าตัวเขาเตะ
ห้องบ่ตัวคนดู
น้ำลาย เย้ย
บางเทื่อคนอื่นอาจจะแย่
มันน้ำลายหย่อยมันบอกว่าเข้มแต่มันบอกน้ำลายหย่อย มันดูครับผมมันตัวคนดูว่าบ่แซ่บครับมันน่าเกลียดมากเลย
เออเอา มาตมหัวกูอย่างเอา
มันน่าเกลียดมากเลยมันแบบว่า มันบอกว่าคนดูว่าบ่แซ่บแต่มันน้ำลายหน่อย
หน่อย
เอา
กะมือนี้จะเป็นว่าถือว่าโอเคคลิปไข่ดองน้ำปลา แต่แสบอยู่นะครับผมแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมบ่มัก
คอยมาก
รู้มาก
ผมบ่ค่อยมักไข่แดงแต่ว่าถ้าให้ผมเจาะไข่แดงอะผมมักอยู่
นั่น
นะครับผมก็ใครที่มักคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกพี่น้ำนะครับผมกดติดตาม
ผู้ใดแน่บอกดูผู้ใดแน่
ชาม Channel
ซัม Channel ครับ
มาปีเตอร์มาร์ค
ปีเตอร์มาร์ค
ส่วนบักถือไฟน่ะกับขี่กระตือกไม้ Channel นะครับผมกับส่วนตัวผมนะครับเป็นช่องน้องใหม่สันขวานยักษ์ฝากกดติดตามน้ำไปแล้วทุกคนอย่าลืมตากล้อง ลูกเต๋าสันขวานนะครับผมเป็นเมียสุดที่รักของเบียเองสุดเซ็กซี่ ที่เปรียบเทียบเสมือนอ่อยร้อยจูบนะครับผม
บอแมนดอก
เอาดำอีกแล้ว
<laughs> ไปแล้วทุกคนไฟมาเป็นใจ bye bye